เรื่องคืนที่โหดร้ายในค่ายลูกเสือ สวัสดีค่ะ เราชื่อลิน อายุ 18 ปี เมื่อสมัยที่เราอายุประมาณ 15 ปี เราได้ไปเข้าค่ายลูกเสือที่ค่ายจงรักในเขื่อนสวนยางแห่งหนึ่ง ตอนนั้นเราก็ขึ้นรถไปกับโรงเรียนค่ะ ตอนนั้นไปกันประมาณ 3,535 คนค่ะ กับรถบัสคันใหญ่อีก 3 คัน เรากับเพื่อน 4 คนก็ได้นั่งรถคันที่ 3 ค่ะ แล้วก็กลุ่มผู้ชายอีก 1,500 คนค่ะ เราและเพื่อนอีก 3 คนก็ได้นั่งคุยกันไปตลอดทาง แล้วก็มีกลุ่มรุ่นพี่ผู้ชายมานั่งด้วยอีก 4 คน ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือพี่ซัน เป็นพี่เมตรจุดห้าที่เราแอบชอบมาตั้งแต่เมตรจุดสองเลย เขาก็มานั่งข้างๆฉัน และมองฉันอย่างมีเลศใน พวกฉันก็นั่งกันไปตลอดทาง จนมาถึงที่หมาย เมื่อมาถึงที่หมาย พวกเราก็เตรียมตัวเข้าห้องพัก ในห้องพักจะมี 4 เตียง เราและเพื่อนอีก 3 คน ไม วาว และดา ก็ได้นอนห้องเดียวกัน เมื่อพวกเราไปจัดของแล้ว พวกเราก็ไปกินข้าวที่จุดรวมพล หรือลานกว้างที่ใช้ในการทำกิจกรรม และในคืนแรกของวันเข้าค่ายลูกเสือ กลุ่มนักเรียนทั้งหมด รวมถึงเรา และเพื่อนคนอื่นๆ ก็ได้มารวมกันที่ลานกว้าง และมีผู้บังคับบัญชามาประมาณ 3-4 คน ในค่ายที่เราอยู่นี้จะมีหมู่ประมาณ 4 หมู่ และในแต่ละหมู่ก็จะมีคนประมาณ 1,053 คน บวกกับมีผู้กำกับแต่ละหมู่อีก 5 คน และในคืนแรกก็จะมีกิจกรรมรอบกองไฟ พวกเราก็จะมีการจับกุมกัน และจะมีผู้บังคับบัญชา คอยสั่งว่าให้ทำอะไรบ้าง และกิจกรรมก็ดำเนินไปได้ด้วยดี พวกเราทุกคนก็ต่างสนุกไปกับการรอบกลองไฟ และเมื่อกิจกรรมการรอบกลองไฟกำลังจะจบ ทันใดนั้นไฟก็ดับลงเหลือแต่ความมืดที่มาแทนที่ ทุกคนตกใจมาก พร้อมกับความกลัวที่กำลังจะคลืบคลานเข้ามา ผู้บังคับบัญชาก็กำลังจะติดไฟอีกครั้ง แต่ไฟก็ยังไม่ติด แล้วพอจบอีกครั้งหนึ่ง ไฟก็ติดทันที และผู้บังคับบัญชาก็จุดไฟจนติด แต่ในขณะที่ผู้บังคับบัญชากำลังจะลุกขึ้นมาจากกลองไฟ ไฟก็ไม่เผาผู้บังคับบัญชาจนไม่เกรียม พวกเราทั้งหมดก็ต่างตกใจ และเสียใจไปตามๆกัน และยังเหลือผู้บังคับบัญชาอีก3คน ที่ยังพอทำหน้าที่แทนครูตินได้ และเมื่อกิจกรรมจบ พวกเราก็มาคุยกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ทุกคนก็ต่างเสียใจและร้องไห้กันทั้งคืน ส่วนตัวเราก็ได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆมาบอกเราว่า ก็จะตามเอาชีวิตพวกมึงทุกคน และเรื่องที่เราและเพื่อนของเราเจอกันนั้น บางคนฝันร้ายบางคนป่วยบางคนถึงกับนานหลายไตไปเลย ก็มี และเรื่องที่ฉันเจอมา มันเป็นเหตุการณ์ร้ายที่ฉันยังจดจำมันมาถึงทุกวันนี้ มันเป็นฝันร้ายที่ติดตามฉันมาตลอด จนถึงทุกวันนี้เลย สวัสดีค่ะเรื่องที่อยากจะเล่าให้ฟังเป็นประสบการณ์ของการเจอครั้งแรกค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นกับตัวเอง และเป็นเรื่องจริง 100% ค่ะเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อตอนเราอยู่ชั้นป.5 ค่ะ ก็คือเมื่อ 14 ปีที่ผ่านมา แต่เหตุการณ์นี้ยังจำได้ดีเลยค่ะ เริ่มเล่าเลยนะคะ เราเรียนอยู่โรงเรียนวัดแห่งหนึ่ง ซึ่งเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก ที่มีนักเรียนรวมกันตั้งแต่วันอังคารที่1ถึง6.6ไม่เกิน500คน เวลาที่เรียนวิชาลูกเสือ ชั้นป.4-6 ก็จะเรียนรวมกันค่ะ และก็ได้มีโอกาสไปเข้าค่ายลูกเสือที่จังหวัดสระบุรี ขออนุญาตไม่เอ่ยชื่อค่ายนะคะ เราไป3วัน2คืนค่ะ ซึ่งการเข้าค่ายนี้จะมีลูกเสือ12หมู่ และยุวกาชาดอีก12หมู่ และเราก็อยู่หมู่ที่12ค่ะ เราจะขอพูดถึงแค่ฝั่งยุวกาชาดนะคะ บรรยากาศในค่ายจะเป็นอยู่ในป่าค่ะ ก่อนถึงตัวค่ายก็จะผ่านวัดและป่ากับภูเขาเข้าไปค่ะ ส่วนในตัวค่ายนั้นจะเป็นบ้านหลังๆติดๆกันค่ะ และห่างจากตัวบ้านหลังสุดท้ายประมาณ300เมตร ก็จะเป็นห้องน้ำกับลานอาบน้ำค่ะ เป็นกลางแจ้ง และตรงข้ามกับห้องน้ำจะเป็นโดมหอประชุมค่ะ เขาจะแบ่งให้นอนหลังละ2หมู่ค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะเรานอนหลังสุดท้าย ภายในบ้านจะเป็นประตูเหล็กทึบหัวกับท้าย และเป็นทางเดินยาวทางเดียวสองข้างจะเป็นแท่นปูนก่อขึ้นสำหรับเป็นเตียง ปูเสือยาวนอนฝั่งละหมู่ค่ะ คืนแรกนอนผ่านไปไม่มีอะไรค่ะ คืนที่2เป็นวันรอบกองไฟค่ะ ช่วงรอบกองไฟก็ผ่านไปปกติค่ะ ก่อนที่ครูจะปล่อยให้เข้านอน ก็แจ้งนอนทุกคนว่า หากใครจะเข้าห้องน้ำกลางดึก ให้ไปเข้าด้วยกันทั้งหมู่ จากนั้นก็แยกย้ายเข้านอนค่ะ และกลางดึกเราก็อยากเข้าห้องน้ำค่ะ เราเลยปลุกเพื่อน เพื่อนไม่ตื่นค่ะ จึงไปปลุกหัวหน้าหมู่ซึ่งเป็นP6เขาก็บอกให้เรานอน เดี๋ยวก็เช้าแล้ว เราเลยพยายามจะนอนค่ะ แต่ปวดหนักมาก และก็คิดว่าห้องน้ำอยู่แค่นี้เองไปเองก็ได้ จากนั้นก็ลุกไปเข้าห้องน้ำค่ะ อย่างที่บอกนะคะ รอบๆค่ายเป็นป่าทั้งหมดเราก็รีบวิ่งไปเข้าห้องน้ำ ตัวห้องน้ำจะเป็นประตูสังกะสีที่จะเปิดไว้ตลอดเวลา พอเราเข้าไปในห้องน้ำก็ทำธุระส่วนตัวไปค่ะ แล้วก็ได้ยินเสียงห้องข้างๆปิดประตู และเปิดก๊อกน้ำค่ะ เราก็อุ่นใจเลยรีบเข้าแล้วรับออกไปเพื่อดักรอ จะได้เดินกลับพร้อมกัน แต่พอเราออกมากลับไม่เจอใครเลยค่ะ ประตูทุกห้องเปิดหมด ก็เลยบ่นกับตัวเองค่ะ ว่าทำไมไม่รอกันเลยวะ ก็เลยเดินกลับห้องค่ะ ปรากฏว่าระหว่างก่อนถึงห้อง เจอเป็นเงาดำคนคนหนึ่งยืนอยู่หน้าห้องที่เราพักค่ะ แต่ตอนนั้นค่อนข้างมืด จึงไม่เห็นหน้าค่ะ เขายืนหันหน้าเข้าประตูค่ะ และทำท่ายื่นมือไปจะเปิดประตู เราจึงตะโกนไปว่า เฮ้ย รอเราด้วย จากนั้นเขาก็หันมามองเราพร้อมกับเดินหายเข้าไปในประตูห้องเราค่ะ เราก็ช็อกไปนิดนึงค่ะ แต่แล้วเราก็วิ่งตามเงาดำคนคนนั้นเข้าไปในห้อง ปรากฏว่าทุกคนหลับหมดค่ะ ไม่มีใครแบบเหมือนเพิ่งเดินกลับมาเลยค่ะ เราก็ได้แต่สงสัยแล้วก็นอนปกติค่ะ ตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่ากลัวนะคะ รู้สึกว่างงมากกว่าค่ะ เรื่องก็มีประมาณนี้ค่ะ เรื่องทั้งหมดจริงแบบ 100% เลยค่ะ หากชอบจะมาเล่าอีกนะคะ เพราะหลังจากเรื่องนี้ก็ทำให้เราเห็นอยู่บ่อยๆค่ะ